ครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เฮามานะขัวแม่มะแหมแล้วครับผมเดี๋ยวเฮามาลุ้นกันดูวันนี้น้ำน้องป่าจะได้กอครับผมมาลุ้นกันดูครับ
โอ้ยติดเลย
มันติดตั้งนอก เดี๋ยวนี้ไม่ป่อนี้ไม่หัวหมานะป่อเฮ้ยหัวหมานะนี่ไม่ป่อนี่ไว้
ขนาดนั้นเลย
ได้ละหนึ่งตัวปลาซิวเข้า ติดลายให้แหม
ปลาป๊อก
นี่
เอาหมานไว้ก่อน
มัน
ติดแถมแล้ว
เป็นปลาขาวป๊อกตัวใหญ่ เนี่ยเก็บสะสมไป นี่ปลาสลากมันนี่ ลงไป
โอ้
โอ้
ออกไปแห
ยโดนออกไปเหีย
ปลาตะเพียนกะฮะ
ปลาสร้อยเจ้าปลาสร้อยใหญ่
ตัวใหญ่ได้ใหญ่ว่าอะไร
เหลือกับปลาขาวนี่ตัวเดียว
ตันสกรรม
ไม่เป็นไร มันจะมีตัวเดียวหยิบไปละ เอาตัวในก็ได้
เดี๋ยวมาใหม่
ก็ยังตันคืนเนาะ
นะเนาะ
ปลานวลจันทร์ลูกปลานวลจันทร์
ฮะ
จะปลาสร้อยเหรอ
ลูกปลานวลจันทร์
แต่ว่าก็ได้นะเนาะ
ลูกปลานวลจันทร์ตัวปลาสลักตัว
ปลานวลจันทร์
วันหน้าเขาสูบหนองเนี่ยเนาะมันจะเข้าอยู่
สูบครับจะเปิดให้ตกจำครับ
กะ
จะเปิดให้ตกจำเอาผมสูบแล้วครับ นั่นนี่โอ้โหรอบนี้ได้หลายตัวรอบนี้ได้หลายตัว
ดูปลาสร้อยตัวเหรอ
มีปลาสร้อยข้างหลายกับปลาขาวป๊อก มาเก็บสะสมไป
นึกว่าว่าม่วนขนาดนี้
ป้อมหวานป้อมวะ โอ้มาติดอย่างล้ำเลยเนี่ยมันเข้าไปอยู่ตรงในพุ่น
ติดนอกเลย
จบ
นี่นี่
ล้มก็ล้มเลย
ล้มกับล้ม ปลาก็ตัวงามปลาขาวป๊อก สวยๆ
ใส่ทอด
ใส่ทอดใส่ทอด ทอดกรอบ มีไหม
นั่นเหรอ
อะไรอะไรสองตัวสองตัว
มาเป็นคู่ปลาสไตล์อ่ะ
ปลาสไตล์เจ้า ลงไป
น้ำหนักกว่าตะวาน่ะ
น้ำขึ้นมาจนก้องแก้งเขาจะบาหันแล้ว ก้องแก้งกระจมแล้ว
นั่นเหรอ
ปลาอะไรปลาอะไร ปลาสไตล์แหมแล้ว โอ้ย ไปอีสาผมเตอเอ็นดูผมเตอเมียผมหลาย ไหนหนุ่ม เขามาคนเมียหลายเนาะ <laughs>
โอ้ยติดตั้งน้อย
มีปลาอะไรบ้างไหมห้อยกับน้องกระเหน่งมันเข้ามาอย่างตังโล่มาตังบนนี่ยังบักขึ้นมันน่ะ นี่นี่
ติดตั้งนอกติ๊กติ๊กแหละ
เจ้า มันตาสองเซนน่ะเนาะ มันดูตั้งติดวะเถอะ นี่ แล้วก็เอาใหม่ มีไหม
ใช่มีกันไหน
ยังไม่มีเลยครับผมกำลังจะได้ป่าน้อยป่านิดอยู่ครับ ได้กับป่าหาอยู่ครับผม
นั่นเหรอตีตัวนั่นเอาอะตัว
ปลาทบปากกระจก
โอ้กระจกตัวใหญ่ได้ใหญ่ว่ะ ออนติดก่อนออนติดก่อน
อันติดก่อนอันตรายเดี๋ยวมันหลุด เนี่ย ต่อไปก็มาไล่เก็บป่าทางไหน
โอ้กระจกกัน2 นิ้ว3 นิ้ววนกันนั่นนะ ตัวใหญ่ได้ใหญ่ว่ะ
ปลากระจกตัวไม่ตัวบอด ยาลีคนสวยไปตังใดอ่ะ
ห่อนแถมละก้า
มีปลาอะไรไม่เอ่ย
ปลาสร้อยก็
มีไหมมีไหมมี
นั่นเหรอปลาสร้อยแต่นี่
ปลาสร้อยสองตัวเจ้าเอิมใจปลาซิวเข้ากันรู้น่ะโอ้ทดตัวไม่ตัวบอด
ปลาซิวอ่ะ แต่ว่าก็โตจัดใหญ่เนาะ
เจ้าปลาซิวเข้าตัวปลาสร้อยข้างร้ายตัวหนึ่ง นี่เก็บสะสมไป มีไหม
วิทเลยวิทเลย
มีหรือเปล่า
นั่นเหรอ
อ่ะ ตังหลุ่มก็สไตล์ตังบนก็สไตล์เอาตังบนก่อนมันขำ
โอ้นั่นก็ตัวใหญ่อยู่เหรอ เย็นไว้เย็นไว้
นี่
ตัวตะอีก็ตัวงามอยู่นะเนาะทอดกินหม้อนะเนี่ย
เจ้า ปลาสไตล์อุ้มไปแล้วล้ำเหลือปลาหลิมปลาดุกกัน
ก็ล้ำกว่าปลาซิวเข้าน่ะ
จีนมันล้ำกว่า ล้ำเหลือปลาสร้อยกัน ล้ำจุดเพราะเหลือไหม
หลายตัวอยู่เหรอ
เดี๋ยวเก็บเอาตัวติ๊กก่อน มันขำอยู่นี่
ตัวติดตัวใหญ่อะไร
มา ถึงป่ากระจกป่าขาวป๊อกมาลงมาหมด
เป็นปลาเอาหมดนี่
เป็นป่าเอามาหมด
ติดดีอะไร
แน่จริงบอกประโยชน์มันยกยอขังน้ำนี่บ่ะ
นี่ครับพี่น้องครับลำนี้ได้4ตัวครับผม มา เก็บสะสมไป
ก่อนไปอุดเวทเป็นซิปพุทธเดียวนะก่อนมั้ย ลัก
มีไม่เอ่ยเห็นละ3ตัวละ
ว้ายติดแต่ติดว่ะ
มาติดอย่างตั้งนอกยังไปอยู่ตั้งไหนสู่เขานี่
ใจเย็นเย็นใจเย็น
ลึก
แจ้งได้มาเถอะ
เย็น
แจ้งมึงก็เรียน
เอาละแต่ละแจงอ่ะ แล้วซ้ำตัวใหญ่เห็นนะเนาะเหรอ อ่ะตอนนี้ก็เก็บ มา
ไม่ได้ปลาใหญ่ปลาเล็กแค่นี้ก็โอเคแล้ว ยังดีกว่าไม่ได้
โอ้สี่ตัวนี่เปลือก ตัวละแก้วอ่ะยาฆ่าเชื้อสี่ตัวสี่แก้วถอดแล้วนะ
ก็ทอดแห่น้ำพริกตาแดงแห่ผักเกมแห่พอดีนี่
ห้ามเกินกว่านั้น พักดองเห็นเนาะ
อืม
พักดองเหียนะพริกกระแดงเห็นเนาะ ไอ้ยะ
โอ้ติดแต่ติดว่า
ติดแต่ติดว่าตั้งไหนมีสักโตมีก็ตัวติด หนึ่งโต
ไข่เต็มต้องเลย
สองโต ปุ่นเห็นโตหนึ่ง
ใจเย็นไว้ ขำหัวมันเนาะ
เจ้า นะสามตัว ลงไป
โน
นั่นแน่ปลากระมังครับปลากระมัง
่ ดิ้นแน่นิ่งดีขนาดเลย เหมือนปลาตะเพียนเนาะ
เจ้าปลากระมัง
แต่ตัวมันจะสั้นแหละ
เบน สามเหลี่ยม ตัวผู้
ตัวผู้อีก
พอลาบนะถ้า10ตัวนะ ลาบก็มันได้มั้ง เปิงยาฆ่าเชื้อ หลายขวดห้อง นั่นนี่
สองตัว
ปลาสไตล์กับปลากระจก มาครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราขึ้นไปสรุปผลปลากันครับผม หมดแล้วมีแค่นี้แหละ ว้ายกระเด็น
บทดีๆเนี่ยปลาสร้อยกะ
จะหนีไปไหน ใหม่ๆสดๆนี่ครับพี่น้องครับได้ประมาณกิโลหนึ่ง
ป่ากำมังเนี่ย
ปลากระมังได้ตัวเดียวนะได้มาแต่กี้ ได้ประมาณโลนึงครับพี่น้องครับตอนนี้เวลาหมดเวลาแล้วเราต้องกลับบ้านไปอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปทำงาน
จี
สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับหลังจากกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้แบบมีอย่างแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ